ยังอยู่เลยนี่ เนี่ยเลขธูปไม่เชื่อดู
อิ่มมือจะให้บัตร
นี่ อะไรนะ
มันสูง นี่ตัวเองสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับงวดนี้เป็นมาตามโค้งสุดท้ายแม่นิตดวงเฮงนะครับ
จ้ะ
หลังจากที่ฝันเห็นหลวงปู่สวงแล้วก็บอกว่าปล่อยเลขมาถูกเกือบทุกงวด
จ้ะ
แต่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับงวดนี้
ใช่ค่ะ
ตามงวดแรก
เนาะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะมาเข้าฝันนะคะตอนที่ไปกรุงเทพนะคะก็ บอกหมายเลขห้องก่อน <laughs> หมายเลขห้อง203นะคะหมายเลขห้องที่แม่ไปพักเนาะ ก่อนจะ ฝันถึงหลวงปู่นะคะก็พอตื่นเช้ามาประมาณตี 5นะคะสะดุ้งตื่นนะคะหลัง ก็ มาเขียนไว้ หลวงปู่ให้โชคนะคะ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะคะ ก็จะให้ดูนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ
ที่ฝันเลยใช่ไหมครับ
ฝันที่ วันที่ฝันนะคะแล้วก็ ตื่นมาก็สะดุ้งมาเนาะก็เขียนไว้นะคะ แต่ในฝันน่ะ เราในฝันเนาะปู่เขียนเลข5นะคะแต่เลข3เนี่ย ปู่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นเลข3นะคะ เลข3แต่เขาตวัดหางนะคะท่านตวัดหางขึ้นมาก็ในฝันก็บอกว่าปู่มันไม่ใช่เลข3เป็นเลข7นะคะ แต่ว่าปู่บอกว่ามองเห็นตัวไหนก็คือตัวนั้นเนาะ ปู่ก็จะพูดเป็นภาษาของแกเนาะเป็นภาษาเขมรนะคะ ปู่ก็จะบอกว่า กวนคืนเลโอยก็เละนุ่งเฮยก็คือเขาก็จะบอกแบบนี้เนาะแต่ในฝันมองเห็นเป็นเลข3
ได้ทั้งสามทั้งเจ็ด
ใช่ได้ทั้ง3ทั้ง7หรือว่าอาจจะเป็นปริศนาของปู่นะคะ
นี่รอบแรกนะคะ
ใช่รอบ
มาตามโค้งสุดท้ายมีฝันเพิ่มเติมไหมคะ
ฝันเพิ่มเติม ไม่มีเลย มีแต่ ปู่ มีแต่ของปู่
ปูลง
ปู่ลงเป็นปู่เป็นเจ้าที่นะคะ ปู่เจ้าที่บ้าน
ปู วันนั้นอยู่ๆก็ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นก็อยู่ๆก็ลงปาฏิหาริย์มา
เรายังเหนื่อยไม่หายเลย
จ้ะ
ตั้งแต่ลงวันนั้นยังเหนื่อยไม่หายเลย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยหอบบ้าง เพราะว่าปู่เขาสูบบุหรี่เนาะเพราะว่าทางร่างไม่สูบบุหรี่นะคะเป็นคนแพ้บุหรี่เนาะ ก็ลงก็เขียนให้เนาะ แต่ว่า ก็ แล้วแต่แอดมินมองเห็นนะคะเพราะว่าเขาเขียนอย่างนี้เนาะ
เอาขึ้นมาเลยครับโชว์เลยครับ
อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ ฝั่งนี้นะคะ ก็
คือเป็นตัวไหนนะเอา
ถ้า ในที่แม่มองเห็นนะคะก็คือน่าจะเป็น603เนาะ เป็น603ไม่งั้นก็เลข3กับเลข8มันก็ตัวเดียวกันนะคะ เลข3เลข8ตัวเดียวกันเลข6ก็เลข9เนาะมันก็จะตัวเดียวกัน
อันนี้ก็ให้ FC มองดูเนาะ
จ้ะ ก็มองดูว่าเป็นตัวอะไรนะคะ
ค่ะเพราะว่าปู่ลงมาเป็นปู่เขมรเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เป็นปู่เขมร
คือตะกวนเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่
ปู่กวนตะกวนละ
ปู่ ใช่พูดภาษาเขมรเนาะ แต่ว่าแม่ก็จะเพลียหน่อยเหนื่อยหอบหน่อยว่าปู่ก็ เจ้าที่ตรงนั้นก็จะแรงมาก
ค่ะ ที่แรงมากเลยเนาะตรงนั้นเนาะอยู่ๆก็องค์ลงเนาะตรงนั้น
ใช่ค่ะ อยู่ๆก็องค์ลง
โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็ไม่ได้ตั้งตัวเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้น มีเจ้าที่หรือมีอะไรด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขามีองค์มีอะไรด้วย
ตอนนั้นเราไปด้วยกันอะเนาะ
ใช่
ไปครั้งแรกเลยเนาะตอนที่เราไป
ไปครั้งแรกใช่ไปครั้งแรกเราไม่รู้ด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนที่ตรงนั้นเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ไปไปครั้งแรกก็
เราไม่เคยไป เจอเลย
เจอเลย
เราไม่นิด คือมีร่างมาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยเห็นว่าเวลาทำอยู่ร้านนี่ก็องค์จะลงเหมือนกันก็มี
ก็ แม่จะสัมผัสได้ตั้งแต่เด็กเนาะก็จะมองเห็น คือวิญญาณอ่ะพูดง่ายๆคือวิญญาณก็จะมองเห็นตั้งแต่ เด็กแต่ว่าเราไปเล่าบอกคนแก่คนแก่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าเรามองเห็น อะไรก็ไม่รู้ก็เขาไม่เชื่อเนาะคนแก่สมัยแต่ก่อนก็จะไม่เชื่อว่าเราอ่ะเห็นจริงไหมแต่ทุกวันนี้ก็คือ สัมผัสได้เลย ทั้งเห็นบ้างสัมผัสได้บ้างบางทีเขาก็มาให้เป็นรูปมองเห็น ก็ เมื่อตอนวันที่12ที่ผ่านมานะคะเป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันพระใหญ่ก็ อยู่ๆก็ ปู่นี่เป็นปู่ศรีสุโธนะคะมาเข้า ได้สักพักหนึ่ง ก็คือเรา ไม่ได้ลงเนาะเราไม่ได้เปิดให้ลง ก็มาผ่านร่างสักพักหนึ่งก็มาจุดธูปบอกปู่บอกว่าคือวันนี้เราไม่ได้ลงเราไม่ให้ลง
อยู่ๆก็ลง
อยู่ๆก็ลง อันนี้เป็นมาเป็นองค์ปู่เลยก็คือเรามองเห็นแล้วจะมองเห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าปู่มา
ที่มองเห็นตั้งแต่เด็กคือเด็กอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 9 ขวบเนี่ยค่ะประมาณใช่ประมาณ9
9 ขวบ
ขวบก็คือเราพูดคือเราจำความได้แล้ว
ค่ะตั้งแต่นั้นมาเลย
ตั้งแต่นั้นมาเลย
จนถึงณบัดนี้
ใช่ค่ะ ก็ ตอนที่เห็นใหม่ๆก็จะกลัวมากก็คือเรากลัวมากถ้าสมัยแต่ก่อนจะไม่ค่อยมีไฟเนาะจะเป็นตะเกียง
สมัยก่อน
ก็ ใช่ค่ะก็จะกลัวมาก เพราะว่าแต่ก่อนเห็นเรามองเห็นผีเราก็กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แต่ทุกวันนี้ก็ ก็ เหมือนเขามาขอบุญหรือมาอะไรเราก็ไม่รู้ก็แต่ก็เห็นประจำ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราทำงานด้วยแล้วก็ มองเห็น
แม่นิดเล่าให้ฟังว่าแม่นิดทำงานอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบอกได้นะไม่เป็นไร FC เผื่อ
อ่า จ้ะตอนนี้แม่ก็เปิดร้านเสริมสวยนะคะอยู่ที่อำเภอลำดวนเนาะ เป็นร้านเสริมสวยชื่อร้านชื่อนิดบิวตี้เป็นชื่อแม่เลยเนาะเป็น
ชื่อร้าน จาก
นิดบิวตี้นะคะ ก่อนจะถึงสี่แยกไฟแดงก็ประมาณ100 เมตรนะคะก็จะอยู่ถ้ามาจากฝั่งเมืองก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะถ้าจะมาฝั่งสังขะก็จะอยู่ขวามือนะคะ
นิดบิวตี้นะครับ
จากนิดบิวตี้
เสริมสวยเสริมหล่อมาได้นะบอกมาขอเลขก็ขอได้
ได้ ขอเลขก็ได้
เห็นว่าแม่นิด ขอที่นี่ขอถูกบ่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอเลขต่างประเทศที่เข้าบ่อยมาก
ต่างประเทศก็เข้าบ่อยงวดที่แล้วแม่แตก3 ตัวนะคะ746นะคะ
โอ้
วันศุกร์เนาะ
วันสองวันที่ผ่านมา
ใช่วัน
เมื่อวาน
เมื่อวานแล้ววันก่อนก็คือถูกมา2-3
เมื่อวาน
วันแล้วคืออาทิตย์นั้นอะทั้งอาทิตย์ มันจะออก3 วันเนาะก็คือทั้ง3 วันเลย
ครับเดี๋ยวเราจะ
แสดงว่าแนวทางตปทเนาะ
ขอเลข ครับ
ใช่อันนี้ก็ แนวทางของรัฐบาลนะคะ เมื่อกี้
ครับอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งก่อนจบเนาะแม่นิดดวงเฮงปล่อยโค้งสุดท้ายเป็นงวดแรกนะครับที่เรามาถ่ายทำนะครับ
เป็นงวดแรกนะคะ
เป็นงวดแรก
เพราะว่าไม่แน่นะคะ มาที่นี่ทุกที จะเข้าแบบเน้นๆเลย
มาที่นี่
ไม่หลุดเลยนะคะถ้ามาที่นี่ไม่เคยหลุดเลย
ดึงไอ้ใบเล็กๆออก
ดึงไอ้ใบเล็ก
เขาจะไม่เห็น
เอามาไว้ตรงนี้เนาะ
ไปดูอันนี้เลขหลวงปู่สวงอ่ะพูดมาด้วยเลขอะไรมา
อันนี้ก็เป็นเลขหลวงปู่สวงนะคะอันนี้เป็นหลวงอันนี้เป็นปู่อะไร
เขมร
ปู่เขมร
โอ้
คนละ
ปู่กวน
ผู้กวนบอกกวน
ใช่เป็นปู่เขมรนะคะอันนี้เป็นเลขปู่เขมรเนาะอันนี้จะเป็นเลขของหลวงปู่สวงนะคะ
บอก มีแค่นี้นะครับ เลขหลวงปู่สวงก็มีแค่สองตัวนะครับเลข
ใช่
อะไรไม่ได้บอกอ่านเป็นตัวเลขบอก
ของหลวงปู่สวงเนาะ ถ้าในฝันถ้ามองเห็นนะคะจะเป็น